ห้องที่เขาไม่ใช้แล้วนี่แหละ แล้วก็ช่วยแบบ
คล้ายๆห้องลีลาศแบบแบบนั้นนะนะ
ไม่ไม่ต้อง แบบนั้นก็ได้ แต่ว่าเออแบบนั้นก็ได้ฮะ แล้วผมขอแค่ห้องเปล่าๆเนี่ย ไม่ต้องอะไรมาก แต่ว่าขอให้แบบไฟมีอากาศถ่ายเท แค่นั้นผมก็พอใจแล้ว เพราะเดี๋ยวที่เหลือพวกผมนั้น
อืม
ผมไม่ต้องการว่าอุ้ยคุณต้องทำอย่างนี้ผมต้องพื้นอย่างนี้บาเก้ทุนแสนหนึ่งยัดมาให้พวกผมเลย ผมขอแค่ห้องเป็นที่ซ้อมที่อากาศถ่ายเทดีๆแค่นั้นก็พอแล้วไม่ได้จะขอแอร์ขออะไร ไม่ไม่จำเป็นหรอกผมขอแค่
เออเดี๋ยวค่อยเก็บกันอีกที
เออแทนเดี๋ยวค่อยอีกงานนึงแล้วค่อยติดให้ผมผมก็ได้ ให้ผมมีผลงานก่อน อันนี้เอามาก่อน แล้วถ้าไม่ดีผมผมทำอะไรยึดห้องคืนไปเลย
อืมอืม
แต่เราต้องตั้งกฎให้ชัดนะอ่ะเดี๋ยวเราจัดการให้คงไม่คงไม่ยาก
ก็
เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ผมไปเจอให้
เนี่ยให้ใครก็ได้ไปประเมินทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ที่สนามบิน
เออไปคุยกับพี่พี่ใหญ่อะ
ก็ได้
อ่าได้
ที่อยู่กับนายก
คือถ้าสมมติมีห้องหนึ่งห้องที่
แกเป็น
B-boy ต้องรับผิดชอบเองนะ
ผู้อำนวยการในกองภาพยนตร์
เข้าใจไหมว่า
อืมของวันพีก็จัดตารางสอนอยู่
ถ้างั้นไม่ถ้างั้นพรุ่งนี้ผมไป survey ให้ก่อน
วันไหนวันหนึ่งนั้น
แล้วไปสนามบิน
ช่วงเช้าปุ๊บช่วงนี้
คือเราจะ
เรียนกี่โมง
ไปพักช่วงบ่ายก็ต้องมา
วันไหนวันหนึ่งนั้น
เช้าเลย
ซ้อมอีก
มันสกปรก
เช้าไม่ได้เดี๋ยวผมเดินไป
มันเป็นอะไรอันมันสกปรกมันโสโครกมันยังไงอัน
ผมไปเอง ไม่เรียนได้ไหม
เดี๋ยว
เราจะไปโทษคนที่เดินไปเดินมาไม่ได้แล้วนะ
มีเรียนเออไม่เรียนได้ไหม
มันก็คือต้องโทษที่ตัวเราเองเราก็จะได้จัดเวรว่า
เออ เราไม่ได้คุยกันถึงเรื่อง
มันไม่ได้แค่ว่าจะเป็น B-boy แล้วได้ห้องมาแล้วจะได้แค่ B-boy มันจะได้ความรับผิดชอบด้วยว่าวันนี้เราจะจัดเวร
เราคือคุยกันว่าไม่เรียนได้ไหม เราคุยกันว่าไม่เรียนได้ไหม
มึงกวาดขยะ
ไม่เรียนได้ไหม
มึงถูพื้น อะไรอย่างนี้มันจะมันจะมาหลาย ๆอย่างเพราะว่าเราจะได้เป็นมันจะได้เป็นครอบครัวมากขึ้นของ
พรุ่งนี้ออกออกทีวี ช่องสิบเอ็ด
B-boy
ถ่ายทอดสด
ใช่
B-boy มันมัน
มันจะจับ
กี่โมงถึง
เป็นครอบครัว
ต้อง
กี่โมง
ด้วย
มันจะได้จับต้องได้ว่าอะไรเป็นอะไร
เช้าเลยถึงเที่ยง ไม่ก็มาตัดต่อ
แล้วผมขออย่างเดียวคือสถานที่ซ้อมที่ดีกว่านี้
ตัดต่อเลยพรุ่งนี้
ผมไม่ไม่ชอบตรงนี้เลยพูดตรง
จริงๆ
ช่วงที่ผมเต้นงานอบตอะไรอบจอะไรที่ที่ผมเต้นให้
ผมตกผมก็สาดพวกผมอะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้เข้าใจความรู้สึกเด็กๆนะคืออยากจะมีที่ที่เป็นองค์กรนะทำมาห้าปีกว่าจะได้ก็เพิ่งปีที่แล้วปีเนี้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะได้
ผมรู้ เข้าใจ ผมว่า
เหมือนบ้านหลังเนี้ย
ผมอยู่วงการนี้มา
คือนึกออกใช่ไหมคือคือมันจะมีอะไรที่มันโตขึ้นเรื่อย
ไม่ต่ำสิบห้า ผมอยู่ทีมสงขลามาก่อนนะ
เดี๋ยวเอานมนี่
ผมผมเป็นที่สงขลานะตอนแรกผมว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
นี่ขนมปัง
ๆอืม
แต่พอมาถึงที่ผมไม่
มาดิ
ที่ที่สวน
ทำไมที่นี่มันขนาดนี้วะเพราะผมซ้อมสงขลา
สวน
มะม่วง
มันมีห้องให้เลยนะ
ที่อะไรอ่ะมะม่วงเนี้ย
เป็นชมรมเลยนะ
ชอบอะไร
ที่นี่มันมันไม่เหมือนกันผมอยู่ในมอ
ไม่มีไม่เป็นไร นั่นเอาลูกน้อยน้องเรื่องเหลืองเจ้า
แล้วอ่ะเหมือนง่ายๆอ่ะถ้ามีห้องใช่ไหม
ผมผมเป็นต่อหาดใหญ่มอ
สัญญาได้ไหมว่าจะไม่ห้องนั้นจะไม่ใช่ห้องผสมพันธุ์กัน
อ๋อเข้าใจ
นึกออกไหมสัญญาได้ไหมห้องนั้นจะไม่ใช่ที่มาทิ้งก้นบุหรี่สัญญาได้ไหมว่าห้องนั้นจะไม่มันนี่มันคือมันเป็นเรื่องที่สำคัญพอสำคัญคือภาพลักษณ์มันจะกลายว่าอ่ะกูมีบอยแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ๋อ
ต้องคุมไม่ได้อะ
ไอ้พี่ว่าพี่ว่านะความคิดนะผู้ใหญ่เนี่ยให้ให้ให้ได้นะแต่การที่จะไล่พวกเราออกมันยากกว่า
ไม่ได้
ผมอะ
นึกออกไหมคือให้เด็กอยู่แล้วเนี่ยให้เด็กทำกิจกรรมแล้วถึงวันหนึ่งจะมาไล่มันกลายเป็นเรื่องยาก
ก็ ถ้าผมผมคุมได้แต่ว่าผมผมไม่ได้อยู่ตลอดไง
ใช่
ถ้าให้ผมคุมผมคุมได้นะผมว่า ผมพูดพอพูดได้กับสำหรับบางคนนะที่มันยังพอมีสัมมาคารวะบ้างอย่างไรเนี่ยพอคุยได้อันนี้ก็พอคุยได้
ต่อไป
อืม
แต่บางตัวคุยไม่ได้หรอก ผมคุมคุมได้ผมพูดจริงแต่ว่าผมไม่อยากยุ่งเพราะอะไรผมไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไอคนที่ควรจะคุมได้มันก็ไม่คุม